โอ้โหเนี่ยบ่าวทองเอ้ยบ่าวทอง บ่าวทองเห็นถนนบ่
เห็นแล้วเห็นแล้ว
โอ้โหพี่น้องเอ้ยเนี่ยสวัสดีครับพี่น้องสำบายดี FC ทุกท่าน สวัสดี FC บ่าวทอง
สำบายดีพี่น้อง
สำบายดีเด้อ
สู่คนช่องบ่าวทองปากเซ Channel พี่น้องเอ้ย วันนี้ก็ได้มีโอกาสมากับบ่าวโบ้อีกแล้วพี่น้อง
อีกแล้วพี่น้องอีกแล้ว
แมน
โธ่
ท้ายถนนทางด่วน พัทยาบ่นี่
ตอนนี้เฮามาจากพัทยาพี่น้องเอ๋ยเนี่ยบนถนนหมายเลข3ถนนสุขุมวิท
ว้าว
นี่คือถนนหมายเลข7เด้บ่าวทอง
อ๋อ ถูกพี่น้องเอ๋ยเบิ่งทางด่วนพี่น้องเบิ่งรถเอ้ยเบิ่งทางรถ
โอ้
ทางด่วนพัทยาพี่น้อง
บ่แม่นทางด่วนพัทยาอ้าย
ฮะ
เป็นเส้นทางที่เชื่อมต่อไปพัทยา
เชื่อมต่อไปพัทยา
แม่น
โอ้
เส้นทางนี้จะเชื่อมต่อไปถนนระหว่างเมืองหมายเลข7เด้อ้าย
แม่นเตี่ย
แม่นที่ไปมาที่ไป บ้านช้างแล้วก็ที่เขาไปกรุงเทพ
อ๋อ
อ๋อเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเอ้ยนะนี่คือถนนหมายเลข7เด้อพี่น้องเด้อ
ทางดีขนาด
โอ้ดีบ่ไง
โอ้ยคอนกรีตลาดยางยางดี
โธ่
โอ้ยคนสะออนหลายสะออนแห้งสะออนดีเหรอถนนเมืองไทย
สะอ้อนปานนั้นพุ่นบ่
แมนสะออนปานี่แหละ
โอ้โห
สะออนแห้งอีดี
บ่าวทองข่อยเพิ่นสะอ้อนแห้งว่าซั่น
โอ้
คอนกรีตอย่างดีเด้บ่าวทองเอ๋ย
นึกว่าสิมีแต่กรุงเทพพัทยาก็ ดี คือกันเด้อนี่
อันนี้ต่างจังหวัดเด้อะ
ต่างจังหวัด
อ๋อถูกพี่น้องเอ๋ยถนนเด้ถนนเด้เนี่ย
อ๋อถูก
โอ้โห
อันนี้ทางด่วนวะเนี่ย
แม่นอ้ายแม่นทางด่วน
มันเก็บเงินตัวนี้
มองเก็บเงินไอ้น้องดอนเก็บเงินเนี่ยโอ้ยก็เป็นแต่เสียอยู่หรอกอ้ายเอ๋ย เบิ่งทางดีขนาดนี้
แมนแมนแมน
เอ้ยพี่น้องเอ๋ย
สะออนแห้งสะออนหลาย
สะออนอีออหรอ เอารับบัตรซะก่อน โอ้รับอยู่ตู้นี่ไง กดปุ่มนี้
กรุณารับบัตร
กรุณารับบัตร
ขอบคุณค่ะขอให้เดินทาง
เบิ่งเอาพี่น้องความสะดวกสบาย
บ่ต้องใส่คน
แมนกดเอาความพัฒนาความไฮเทคความอลังการของถนนทางด่วนนะ พี่น้องเอ๋ย
นี่อ้ายเบิ่งป้ายนี่ ถ้าสิไประยองไปอู่ตะเภาไปมาบตาพุดตรงไป ถ้าสิไปกรุงเทพชลบุรีก็เลี้ยวซ้ายออกไป ตามป้ายบอกทาง
ไปทางชลบุรีเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายบ่
แม่นั่นสิไปกรุงเทพเด้
มาตรงไปอันนี้
ตรงไปไประยอง
ไประยอง
แม่ไปบ้านช้างคนนี้ไอ้
ตัวเบิงเอานี่ทางแยกขนาดทางด่วนนะยังมีทางแยกพี่น้อง
บ่ธรรมดาไอ้ทอง
โอ้ ย สะออนทางเลย
เอ้า ตอนนี้บ่าวโบ้กับบ่าวทองสิพากันไปพี่น้องเอ๋ยนะฮะ ไปพู้นแหละ ไปกรุงเทพพู้นแหละ
แม่น
ก็เลยเห็นถนนหนทาง ก็เลยพากันรีวิวพี่น้องเอ๋ยนะฮะ
แม่น
ด้วยความที่ออนซอน ด้วยความที่ตื่นเต้น ตื่นตาตื่นใจ
แม่น
ถนนเมืองไทย อ้ายทองมีหยังอยากเว้าบ่
ฮะ?
เห็นถนนนี่นะ
ข้อยก็อยากเว้าอยู่
มันก็เว้าติล่ะ
มัน โอ้ พี่น้องเอ้ย
จั่งใด
อันนี้มาตั้งแต่พุ้นเด้พี่น้อง มาตั้งแต่ค่ายทหาร เมื่อกี้นี่ไปกับบ่าวโบ้ ไปงานพี่น้องอยู่ค่ายทหาร จักค่ายทหารอีหยังก็บ่ฮู้คือกัน
เป็นค่ายฝึกทหารใหม่ว่าซั่น
ฝึกทหารใหม่
แล้วก็มีหม่องท่องเที่ยวเข้าไปด้านใน เขาแหลมว่าซั่นอ้ายทอง
โอ้ เขาเอิ้นว่าเขาแหลมแม่นบ่
แม่น หม่องที่เฮาไปก็บ่ฮู้เด้ ก็พากันฟ้าวกลับ เพราะว่าย้านบ่ทันเวียกทันงาน
แม่น
มาเที่ยวก็คือมาเที่ยว อันนี้มาเฮ็ดงานก็คือมาเฮ็ดงานเด้
แม่น มาเฮ็ดงาน อันนี้เป็นขากลับเนี่ยทุกคนเลย แต่ว่ามาเห็นถนนทางด่วนเส้นนี้นี่พี่น้อง
ออนซอน
เอ้ย ออนซอนหลาย
โธ่
งามแฮง
อ๋อ โธ่ โธ่
เบิ่งติพี่น้อง สามเลนได้นี่ สามเลนได้นี่
โอ้โห
เบิ่งทางเทิงพี่น้องเอ้ย ยังมีทางด่วนคือกันพี่น้อง
มีสะพานพร้อม
สะพาน สะพานพร้อม โอ้ มีสะพานขึ้นพร้อม
มีแล้วเนาะ
อ๋อ โตเบิ่ง อยู่สองฝั่งทางนะพี่น้อง มีแต่ต้นมะพร้าว
โอ้โห มาเบิ่งฝั่งนี้ บ่าวทอง มาเบิ่งฝั่งนี้
ป๊าดโธ่ ทุกคนเลย
ออนซอนเด้พี่น้อง
ออนซอนหลาย
โธ่
บ่จักคอนกรีต บ่จักลาดยางพี่น้องเอ้ย นี่ พัทยา ป้ายก็ใหญ่ๆ ชัดเจน
อ้ายลองสังเกตเบิ่งเด้อ เวลาสิฮอดทางแยก หรือว่าจุดตัด เพิ่นจะมีป้ายบอกทางเด้
แม่น นี่
อ้ายสังเกตเบิ่งเด้อ จะไปพัทยา ออกไปทางซ้ายเด้
ป้ายก็ใหญ่ๆ สะพอดอก ไปสะดวกสบาย
บ่หลงเลย
บ่หลงอีหลี
เบิ่งเอา อ้ายทอง เบิ่งเอา
ว่าซั่น เว้ย พี่น้อง
ปานนี้ยังว่าประเทศไทยบ่เจริญ
ข้อยก็งึดแล้ว
มื้อนี้บ่าวโบ้กับบ่าวทองมาเห็นเต็มตาเลยเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งแทนเลยเด้อเนี่ย ของจริงของแท้ประเทศไทย
ของแท้เลย เบิ่งข้างหน้าพี่น้องเอ้ย ข้างหน้าทางเทิงก็เป็นถนนหนทาง เอ้ย พี่น้องเอ้ย
ปัดโธ่ ปัดโธ่ ทั่ว ทางเทิง
โอ้โธ่ เบิ่งป้ายพี่น้องเอ้ย ชัดเจนชัดแจ๋วเลย ป้ายบักใหญ่ๆ โอ้
เจ้าเบิ่ง เจ้าเบิ่ง อ้ายทอง เจ้าเบิ่ง เจ้าเบิ่งถนนมุมนี้ ปัดโธ่
หม่องนี้ พี่น้องเอ้ย แม่นหยังเขาสร้างเฮ็ดสร้างเนาะถนนนี่
อ้าว เงินเด้อ เก่งอีหลีคนไทยเนี่ย
โธ่ ก็เฮ็ดได้จั่งใดวะนี่ โพด
สุดยอดอ้าย
หม่องนี้ก็เป็นแยก ทางเทิงก็เป็นถนน
จั่งซี้เด้ ยกระดับ เจ้าเห็นบ่อ้ายนี่ เบิ่งนี่มันบ่แม่นเรื่องง่ายเลยในการเฮ็ด
บ่ง่าย บ่ง่าย
มีเงินอย่างเดียวเฮ็ดบ่ได้เด้อ้าย ต้องฉลาดพร้อม
เด้ ป๊าดโธ่ ข้างล่างก็เป็นถนน
เจ้าเบิ่งข้างล่างพุ้นนะ ป๊าดโธ่
โอ้โธ่ หม่องนี้ก็จะเป็นแยกอีก
พี่น้องเอ้ย พุ้นนะ ปาด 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 พุ้นนะ โอ้ ด้านล่าง ปะโธ่
โอ้โธ่
โอ้โหถนนซ้อนถนนเด้อ้ายทองนี่
ถนนซ้อนถนน โอ้ เบิ่งทางหน้านี่ก็เป็นถนนคือกันเด้ทางเทิงทุกคนเด้
โอ้ย
แต่ว่าหม่องนี้สะพานนี่เป็นเหล็กหรือเป็นปูนวะ
เป็นปูนแหละ เป็นปูนไปบางละมุง
เป็นปูนเนาะ
ไประยอง
โธ่ พี่น้องเอ้ย
เจ้าเบิ่ง เจ้าเบิ่งอ้ายทอง
เบิ่ง เบิ่ง
โธ่ ปาโธ่ ปาโธ่
ถนน
จุดจอดรถ จุดพักรถ
จุดพักรถ แม่นบ่นี่
แม่น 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 แม่น
โอ้โธ่ หรูหราอลังการขนาดเลย
โอ้ เสียดายเด้ มาบ่ทันอ้ายทองเอ้ย เฮาเข้าบ่ทัน
เข้าบ่ทัน
จุดพักรถเด้อ้ายนี่
ป๊าดโธ่ อย่างหรูเลย
โธ่
ทุกคนเอ้ย
ป๊าด จุดพักรถ
ป๊าดโธ่
โอ้ มีโอกาสเดี๋ยวมาแวะเด้ออ้ายทองเด้อ เฮามื้อหน้าเด้อ
แม่น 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 ต้องแวะ ต้องแวะ นี่พี่น้อง ทางหน้าก็สิเป็นทางคือกันเด้ ทางเทิงน่ะพี่น้องเอ้ย
ฝนสิมาแล้ว ฝนสิมาแล้ว
โอ้โห
เดี๋ยวจะหาหม่องจุดพักรถก่อนนะ พาอ้ายทองลงไปจักคราวก่อนนะ
โอ้ พี่น้องเอ้ย คนละสะออนแฮง สะออน สะออน อันทางหน้าก็สิเป็นทางรถคือกันเด้ทุกคน
เป็นได เป็นได
โอ้
เป็นได เป็นได
งาม งามพี่น้องเอ้ย มีแต่ต้นไม้
อย่าบอกว่างามนะ อลังการเลยแหละ อลังการเลยแหละ
ยอดดีอหลอทุกคนเอ้ย พู้นน่ะ
พี่น้องเอ้ย
โอ้โธ่ บ่แม่นธรรมดาคือกันเด้อพี่น้อง อยู่พัทยาชลบุรีนี่พี่น้องเอ้ย
บอกว่าให้มาเห็นด้วยตาตัวเองจะบอกแล้ว โอ้โห สุดว้าวเลยถนนพี่น้องเอ้ย
แม่น แม่น โอ้ อยู่สองฟากฝั่งพี่น้องเอ้ย ทำไมมันงามแฮงอีหลี
ข่อยงึดในท้องคุณปั๊มน้ำมัน ข่อยงึดนะว่าเพิ่นมีเนื้อที่ เพิ่นมีพื้นที่เฮ็ดถนนได้จั่งใด ตัดพื้นที่แต่ละทางแต่ละเส้นผ่านไป ป๊าดโธ่
แม่น
แต่ประชาชนเพิ่นยอมได้จั่งใดเนาะ ถ้าสมมุติว่าตัดผ่านพื้นที่ของประชาชน
เออ ก็ยังว่า
นี่แหละที่เพิ่นบอกว่าการพัฒนา พัฒนาด้วยบุคคลก่อนนะ สิ่งใดที่เพิ่นว่าเห็นดีมีประโยชน์ ประชาชนเพิ่นก็สิร่วมมือเนี่ย
เออ ทางก็กว้างๆ เนาะ
โอ้โห
ทั้งทางขึ้นทางลงพี่น้อง
แหลมฉบังเด้อ้ายทอง
ป๊าดโธ่
รถก็เริ่มหลายแล้วพี่น้อง รถจุดนี้จะเป็นรถบรรทุกเนาะพี่น้อง เพราะว่าออกจากท่าเรือเด้ ที่มีตู้คอนเทนเนอร์เนาะพี่น้องเนาะ เป็นสินค้าที่มาจากต่างประเทศเด้ ทางเรือเด้อ้ายทอง
แม่นติ
แม่นเลยเนาะ
โอ้ ที่เขาว่าไอ้ของที่มาจากแหลมฉบังก็มาจากนี่แม่นบ่
จากนี่แหละอ้าย
อ๋อ แสดงว่าแหลมฉบังนี่เป็นท่าเรือที่ใหญ่แม่นบ่
อู้ ใหญ่เนาะ แต่ว่าจักสิใหญ่อันดับใดบ่าวโบ้ก็บ่ฮู้เนาะ แล้วก็จะมีเรือสำราญนี่มาจอดอยู่เนี่ย
ฮะ เรือสำราญ
มีเรือสำราญที่ว่ามีหม่องห้องอาหาร มีโรงแรม มีสระว่ายน้ำ มีหยังหลายๆ อย่างอยู่ในพร้อมเนี่ย
ในเรือเนี่ยมา
แม่น
ในเรือมีสระว่ายน้ำ
มี โอ้ปานนั้นพุ่นเนี่ย
โอ้ มันปานนั้นติ
ปานนั้นพุ่นแหละเนาะ
ป้าโธ่โอ้ยรถ
นี่รถก็เริ่มหลาย
ไม่ยังรถอันนี้คือมันคือห้างจังซี่วะ
เอ้าก็เป็นแบบนี้เป็นรถที่เพิ่นอาจจะนำเข้าเนาะ มาจากท่าเรือแล้วเพิ่นก็แล่นไปส่งเนี่ย
โอ้นี่หมอที่ว่าไอ้เขาเอารถขึ้นเรือน่ะ
นี่แหละอ้ายนี่แหละ
อ๋อดูเบิ่งมีแต่หัว
เอ้าส่วนตัวถังก็ไปต่อเนาะอ้ายเนาะมักแบบใดจังไดก็ว่ากันไป
บ่มี แม่นติ ป้าตัวอย่างใหม่ๆได้นี่ทุกคนเลย
อ๋อก็รถใหม่เนาะอ้ายเนาะรถเมืองนอกนั่นนี่
ป้าดูบักหลายคันได้นี่
ออนซอนปานนั้นพุ่นบ่เจ้า
แม่นๆนี่หลายคันได้นี่
โอ้โห
ยังใหม่ๆเลยยังบ่ทันมีโครงสร้าง
ไอ้ทอก
มีแต่หัว
หกล้อเนี่ย
กับล้อ เออ
หลายคันอยู่นี่เป็น 10เป็น 20พุ่นบ่นี่
ป้า ดูเป็น 10 พุ่นเด้นี่ ป้า
โอ้โธ่เพิ่นใส่ตู้คอนเทนเนอร์มาบ่จักเนาะหรือว่ามาจากโรงงาน
โอ้ย คืออยู่เด้คืออยู่เด้ ป้าตัวเฮือมใหญ่ขนาดนี้บ่บรรทุกรถได้
ขนาดนี้เลยแล้ว
มีโรงแรมพร้อม
เอ้าเป็นเรือสำราญที่มาจอดจะบ่เคยได้เบิ่งคลิปทาง
บ่
YouTube บ่
บ่แหล้ว
มันเคยออกดูอยู่เด้
บ่
ฮะ
ค่อยได้เบิ่งเด้ โอ้ยอยากเห็นเด้เนาะมันเป็นจังได
อยากเห็นกับมื้อหน้าเด้ออ้ายเด้อเฮาสิได้มีโอกาสไป
ป้าโธ่
เอ้า
มันเป็นจังไดว่าเรือสำราญนี่มีสระว่ายน้ำมีโรงแรมว่าซั่น
โอ้ มีห้องนอนเป็นหลายๆพันห้องพุ่นเด้อ้าย
ป๊า ด ป๊า
ประมาณ 5,000ห้องพุ่นบ่
ด มันใหญ่ขนาดนั้นติ
เหือใหญ่น่ะเนาะ
โอ้อยากเห็นดิมีโอกาสสิได้เห็นอยู่บ่น้อ
เอา ต้องมีต้องมี เอาจากเขตพื้นที่แหลมฉบังพี่น้องเอ๋ยบ่าวทองกับบ่าวโบดเริ่มต้นเดินทางออกมารถก็เริ่มหลายแล้วเวลาก็ค่อยค่ำยามแลงตอนนี้ก็เป็นเวลา 17:15 น.นะพี่น้องเนาะฝั่งตะวันออกของประเทศไทยถือว่าจะมืดก่อนหมู่เด้อ้าย
แม่นแม่นเพราะว่ารถ้ก็เริ่มหลายแล้วทุกคนเลย
โอ
ขนาดทางด่วนนะนี่แม่นบ่
โอ้ แม่นแหละเนาะ
โอ้รถเบิ่งพี่น้องเอ้ย
มุ่งหน้าไปกรุงเทพ
เต็มเลย
ศรีราชาหุบบอนชลบุรี เฮาก็สิไปฉะเชิงเทราเด้อ้าย
อ๋อ เอาไปฉะเชิงเทรา
แม่น
โอ้ โอ้ดูพี่น้องเอ้ยเบิ่งถนนหนทาง ขนาดอยู่ศรีราชานะพี่น้อง ถนนก็ยังหลายขนาดนี้พี่น้องเอ้ยเบิ่ง
มุมนี้มองเห็นภูเขา ทะเลนะบ่าวทองนั้นเลยมาจังหวัดชลบุรีตั้งในพื้นที่ที่บอกเลยว่าโอ้โห ภูมิฐานอย่างดีเลยอ้าย
แม่นติ
มีทะเลมีภูเขาด้านหน้าเป็นทะเลด้านหลังเป็นภูเขาพุ่นเด้อ้าย โธ่พี่น้องเอ๋ยนะมองเห็นถนนไกลๆแต่ว่า สลัวสลัวยามค่ำยามแลงเห็นบ่ชัดเจนเด้อพี่น้องเด้อ ว้าว ป๊าดออนซอนอีหลีพี่น้องเอ๋ยเนี่ยถนนเมืองไทย ฝั่งนี้จะไปบางแสนแน่ทองฝั่งนี้โอ้โหแม่น
ไปบางแสน
พี่น้องเอ๋ยคอยคำยามแลงมื้อนี้บ่าวโบกับบ่าวทองเดินทางมาจากพัทยาเด้อพี่น้องเอ๋ยนะจากถนนหมายเลข3ถนนสุขุมวิทเชื่อมต่อมาที่ถนนหมายเลข7พี่น้องเอ๋ยทางด่วนระหว่างเมืองเนี่ยที่มุ่งหน้าเข้าไปกรุงเทพมหานครฝั่งนี้เด้อพี่น้องเด้อบ่าวโบกับบ่าวทองก็ถือว่าเป็นความตื่นเต้นและความตื่นใจออนซ่อนถนนเมื่อเขามาเห็นเขามาไกลบ่าวทองเองบอกว่าโอ้โหมาไกลมากสุดหัวใจพี่น้องเอ๋ยเนี่ย
แม่น แม่น
นี่คือประเทศไทยเนาะพี่น้องด้านหลังเป็นภูเขาด้านหน้าเป็นทะเลว่าซั่นป๊าดตัวไอ้ทอง
อ๋อ ดโธ่
นี่คือถนนข้าวหลามนี่ บ่ได้ท้อง ถนนข้าวหลาม
ถนนข้าวหลาม
แม่น กรุงเทพมีถนนข้าวสาร ชลบุรีมีถนนข้าวหลามเนี่ย
ถนนข้าวหลาม พี่น้องเอ๋ย โอ้ ตัวเมืองไทย
พุ้น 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 ไอ้ทอง โอ้โห
โอ้
พี่น้องเอ้ย ป้ายก็ชัดเจนเด้
โอ้
นี่แหละคือประเทศไทยเนาะพี่น้องเนาะ
บางแสน ชลบุรี บ้านบึงบ่
แม่นแล้วอ้าย ถูกต้อง บ้านบึงที่จะออกไปถนนบ้านบึงแกลง ไประยอง ไปจันทบุรีเนี่ย
อ๋อ ตัวป้าย
เป็นเส้นทางที่ออกไปเชื่อมต่อเนี่ย
ว้าว
หลายเนาะ เส้นทางเมืองไทยเนาะ
หลายแฮง
หลายต่อหลายเลย จากที่เฮาได้ไป จากที่เฮาได้เห็นพี่น้องเอ๋ยเนี่ย ทุกๆเส้นทางที่บ่าวโบ้กับบ่าวทองได้เห็นนะ เก็บเอาภาพบรรยากาศ นี่คือของแท้เลยเนี่ย
ของแท้ของจริงเลยแหละนี่ อุ้ย ตั้งนี่ เบิ่งข้างหน้านี่พี่น้องเอ้ย ถนนหนทาง
ใส ใส
โอ้ย แต่อยู่ถนนลอยฟ้ายกระดับ
โค้งไปโค้งมา
โอ้ โค้งไปโค้งมาทุกคนเลย
โอ้โห
โอ้ย นึกว่ามีแต่ในกรุงเทพ อยู่ต่างจังหวัดก็มีคือกัน โอ้ย พี่น้องเอ๋ย
นี่คือถนนต่างจังหวัดของประเทศไทย ไอ้ทองเบิ่งไปก็ตื่นหูตื่นตา เบิ่งไปก็ตื่นหูตื่นใจพี่น้องเอ๋ยเนี่ย เห็นยามใดก็บ่เบื่อ เห็นยามใดก็บ่หน่ายเด้ แม่น มื้อนี้ก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ
เว้าเรื่องถนนเนี่ย โอ้ย
เป็นจังได๋ เป็นจังได๋
ประเทศไทยนี่มันสุดยอดดี เว้าเรื่องถนนหนทางนี่ มันก็หลายแฮง หลายเอาแท้เอาว่า หลายยังบ่พอ ยังดีอีกต่างหาก ดียังบ่พอ ขนาดหลายส่ำซี้นะ
จังได๋
ทางด่วนทางยกระดับก็หลายปานนั้น รถยังบ่พอแล่น
โอ้ แม่น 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 ไปทางไหนก็ถือว่าหนาแน่นในรถ
แม่น ติดแน่นเลย
อ๋อ โธ่
สุดยอดดี
นี่เนาะพี่น้องเอ้ย ที่เป็นว่าประเทศกำลังพัฒนาเนาะพี่น้อง แม่น พัฒนาอย่างบ่หยุดยั้ง พัฒนาไปเรื่อยๆนะ พัฒนาให้ดีแล้วก็พัฒนาให้ดียิ่งกว่านั้นเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นจะพัฒนาแบบบ่หยุดยั้ง นี่คือไทยแลนด์เด้อพี่น้อง เบิ่งเอาที่ไหน แต่ว่าเสาไฟต้นหนึ่งเท่าไหร่นะ
ว้าย
โอ้ย ไผก็บ่ฮู้กันเนี่ย
บ่ฮู้กันเด้
โอ้โห
บ่แม่นเป็นแสนพุ้นบ่
ความตื่นตา ความตื่นใจ ความตื่นเต้นนี่เด้อพี่น้องเด้อ บ่าวโบ้เองก็ถือว่าเก็บมาฝากต้อนทุกท่านเนี่ย
แม่น
นี่แหละคือสิ่งที่เฮาได้ไป เฮาได้เห็น เฮาได้สัมผัสจริงนะ
แม่น
ก็ถือว่าท่านใดที่มักและก็ชื่นชอบคลิปวิดีโอของบ่าวโบ้และก็บ่าวทองนะฮะ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะ สิ่งที่สำคัญสนับสนุนพวกเราสองคนโดยการบ่กดข้ามโฆษณาเด้อพี่น้องเอ้ยนะ สำหรับคลิปนี้บ่าวโบ้กับบ่าวทองก็ถือว่าจะขออนุญาตลาท่านผู้ชมไปแล้ว เพราะว่ามืดค่ำยามแลงแล้ว แสงบ่มี แสงบ่เห็น เดี๋ยวจะบ่ชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ ลาไปแล้ว สำบายดี บ่าวทองเอ๋ย
สำบายดี สวัสดีครับ
โอ้ ถนนหมายเลข 344 จะไปบ้านบึงแกลง
ว้าว